ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1421 รวมกับบรรพบุรุษโลหิต บรรพบุรุษโลหิตโมโหมากสะบัดมือตบตรามือโลหิตที่มีพลานุภาพถูกผลักออกมา เหมือนอากาศจะแยกออกจากกันแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พวกเขาสองคนกำลังลอยอยู่กลางอากาศด้านล่างยังมีผู้ฝึกบูและคนทั่วไปที่มีความกล้าอยู่เป็นจำนวนมาก อีกทั้งในมือของคนทั่วไปยังมีกล้องถ่ายรูปที่มีเลนส์ซูมระดับสูงและกล้องวิดีโออีกด้วย เมื่อเกิดการต่อสู้ขนาดใหญ่กลางอากาศคนด้านล่างพากันคึกคักขึ้นมาทันที บรรพบุรุษโลหิตทำการศึกษามาตลอดว่าจะเปิดพระราชวังที่อยู่ในอากาศได้อย่างไร นี่ไม่ใช่ความลับมันต่อเนื่องมาเป็นเวลานานแล้ว แน่นอนว่าช่วงนี้บรรพบุรุษโลหิตเข่นฆ่าไม่น้อยแต่ก็ยังมีคนอายุน้อยที่ไม่กลัวตายหรือไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำอยู่ที่นี่ไม่น้อยเหมือนกัน ตอนนี้เห็นการต่อสู้กลางอากาศเริ่มขึ้นก็เห็นเงาของหลินหยุน ยอดฝีมือบูบางส่วนในบรรดานั้นมีไม่น้อยที่เคยต่อกรกับหลินหยุนหรือไม่ก็รู้ว่าหลินหยุนเป็นใคร จนปัญญาในโลกบูหลินหยุนก็เหมือนเทพผู้ฝึกบูที่ไม่รู้จักหลินหยุนมีน้อยมาก ตอนนี้เห็นด้านหลังของหลินหยุนถึงคนที่มีความแค้นใหญ่หลวงกับหลินหยุน ก็เริ่มตื่นเต้นขึ้นมา บางคนถึงกับส่งเสียงร้องออกมาอย่างตกใจ ดูเร็วนั่นหลินชางฉอง นั่นคงเป็นหลินชางฉองสินะ เขาหายไปพักใหญ่เลย ใช่ว่ากันว่าทะเลสาบเยยาของเขาโดนปีศาจอย่างหลงอ้าวโจมตีแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ว่าปู่แม่คู่มั่นและลูกศิษย์อยู่ที่ไหน เขาเก็บตัวมาตลอด ตอนนี้ออกมาแล้วเหรอ นี่คือหลินชางฉองจริงเหรอไม่ใช่หรอกมั้งถึงคนนี้ดูคล้ายหลินชางฉองแต่ดูอายุมากกว่าหลินชางฉองนะ พวกนายดูสิ คนนี้ผมขาวทั้งหัวใบหน้าสู้ผอมไม่ใช่หลินชางฉองแน่หลินชางฉองตัวจริงจะกลายเป็นแบบนี้ได้อย่างไร ยิ่งไปกว่านั้นถึงผลการฝึกตนของหลินชางฉองสูงส่งมาก แต่นี่เพิ่งผ่านไปนานแค่ไหนกัน จะมีผลการฝึกตนสูงส่งที่สามารถต่อสู้กับบรรพบุรุษโลหิตได้อย่างไร ดังนั้นถึงคนคนนี้เหมือนหลินชางฉองมาก แต่ฉันว่าไม่ใช่หลินชางฉองตัวจริง เอิดพูดมาก็มีเหตุผล ถึงคนนี้ไม่ใช่หลินชางฉองแต่ดูท่าว่าจะเกี่ยวข้องกับหลินชางฉองแน่ๆหรือบางทีอาจเป็นผู้ฝึกบู๊ของตระกูลหลิน ไม่แน่อาจเป็นยอดฝีมือที่ตระกูลหลินซ่อนเอาไว้นานแล้วก็ได้ ดูสิถ้าคนคนนี้เอาชนะบรรพบุรุษโลหิตได้ ต้องเป็นโชคดีของชาวจีนแน่ๆ อย่างน้อยก็ไม่ทำร้ายเข่นฆ่าพวกเรา ผู้ฝึกบูด้านล่างจำนวนมากต่างพากันเริ่มคาดเดาตัวตนของหลินหยุน ถึงขั้นที่มีคนคิดว่าเป็นยอดฝีมือที่ตระกูลหลินซ่อนเอาไว้ มิน่าล่ะ ตอนนี้สภาพของหลินหยุนมีผมขาวทั้งหัวและบาดเจ็บสาหัสเมื่อกี้เผชิญหน้ากับเจ้าสำนักอริยสัจในโลกคุณชางใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ร่วงสังหารทำให้สูญเสียอายุขัยไปไม่น้อย ตอนสูญเสียอายุขัยไปไม่กี่ครั้งก่อนหน้านี้ภายนอกของเขายังไม่เปลี่ยนไปมากเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ไม่ชัดเจนเหมือนครั้งนี้ แต่ครั้งนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงราวกับว่าเจ้าสำนักอริยสัจที่ก้าวเข้าสู่แดนจิตปฐมแข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งจนถึงขั้นเหลือเชื่อ เขาทำได้เพียงแผดเผาอายุขัยให้มากขึ้นใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ร่วงสังหารอย่างไม่คิดชีวิตถึงจะสามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ ดังนั้นเปรียบเทียบเขากับก่อนหน้านี้เหมือนเป็นคนละคนจริงๆ ตั้งแต่ระยะนี้บรีพบุรุษโลแห่งแกร่งท่ามรีมทานกดดันทุกคนได้เป็นอย่างมากเข็นฆ่าอย่างตามใจชอบ เดิมทีพวกเขาฝากความหวังเอาไว้ที่หลงอ้าวเพราะคนพวกนี้ไม่รู้ว่าหลงอ้าวเป็นอสูรไร้เทียมทาน ที่ออกมาจากหนานไห่ คิดว่าหลงอ้าวคือยอดฝีมือไร้เทียมทานที่หลบซ่อนตัวเอาไว้ แต่หลังจากหลงอ้าวปรากฏตัวเหมือนกับอสุรกายทำให้โลกเกิดความอลหม่านครั้งใหญ่และฆ่าคนนับไม่ถ้วน อีกทั้งจำนวนการฆ่ายังมากกว่าบรรพบุรุษโลหิตด้วย บรรพบุรุษโลหิตมีจำนวนการฆ่าไม่มากแต่ลูกหลานที่เขาสร้างออกมาแทบจะมีอยู่ทั่วจีนถึงมีอาวุธก็ไม่มีทางรับมือได้ ลูกหลานของบรรพบุรุษโลหิตต่างเข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่งไปทั่วทุกที่ พวกผู้ฝึกบูในโลกบูพวกนี้หลังจากโดนหลินหยุนจัดการคนที่เหลือล้วนค่อนข้างซื่อตรงและทำตามหลักการที่หลินหยุนกำหนดไว้ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้ในจีนแน่นอนว่าพวกเขาไม่นิ่งดูดายอยู่แล้ว แต่การพัฒนาของลูกหลานบรรพบุรุษโลหิตเร็วเกินไปและแข็งแกร่งเกินไปด้วยพวกเขาไม่สามารถจัดการได้ ดังนั้นตั้งแต่ช่วงนี้มาพวกเขาจึงมาที่ชายทะเลตงไห่ฝากความหวังไว้กับพระราชวังบนอากาศ บางทีอาจได้รับความโชคดีจากในนั้นและทำให้ความอลหม่านในจีนสงบลงได้ แต่จนถึงตอนนี้พวกเขายังไม่เห็นความหวังใด เมื่อหลินหยุนปรากฏตัวตรงหน้ากลับทำให้ทุกคนมีความหวังไม่น้อย ตอนนี้กลางอากาศ หลินหยุนกับบรรพบุรุษโลหิตกำลังต่อสู้อยู่อีกด้านของพระราชวังขนาดใหญ่ หมัดหนึ่งทำลายตราฝ่ามือใหญ่ของบรรพบุรุษโลหิตหลินหยุนก็ตัดสินพละกำลังของอีกฝ่ายได้ทันที ขั้นยาทองระดับ8สูงสุดยอด ถึงเขาจะบาดเจ็บแต่เมื่อผลการฝึกตนแบบนี้อยู่ต่อหน้าเขาก็ยังไม่เท่าไหร่ เมื่อทำลายฝ่ามือของอีกฝ่ายหลินหยุนห่อออกมาและหายวับไปวินาทีต่อมาร่างลางของเซียนขนาดใหญ่ปรากฏออกมา ในมือร่างลางของเซียนถือกระบี่ขนาดใหญ่แทงไปยังบรรพบุรุษโลหิต เมื่อแทงออกมาความอันตรายถาโถมลงมายังพื้นดิน บรรพบุรุษโลหิตาสูดหายใจเฮือกเบิกตาโตทันทีคิดไม่ถึงว่าหลินหยุนจะมีผลการฝึกตนแข็งแกร่งเช่นนี้ อุทานอย่างตกใจและใช้นิ้วแตะตรงหว่างคิ้วเลือดหนึ่งหยดลอยออกมาและพุ่งออกไป ลมปราณของเขาอ่อนแอลงทันทีแต่ความเร็วยังไม่ลดลงหันหลังเหาะหนีอย่างรวดเร็ว กระบี่ยักษ์ย้ายฟาดฟันลงบนหยดเลือดที่กลายเป็นตาข่ายโลหิตทำให้ตาข่ายโลหิตพังทลายลงทันที แต่พลานุภาพของกระบี่ยักษ์ก็ลดลงไปมากเช่นกัน เงากระบี่ค่อยๆริบหรี่ลง แต่ชีกระบี่อันบ้าคลั่งยังคงถาโถมบรรพบุรุษโลหิตอยู่ในนั้น ร่างของบรรพบุรุษโลหิตค่อยๆเลือนรางลงลมปราณอ่อนแอลงมาก แต่กลับห่อหนีโดยไม่หันหลังกลับมา เห็นบรรพบุรุษโลหิตหนีไปสีหน้าของหลินหยุนเคร่งขรึมแต่ไม่ได้ตามไล่ฆ่าอีกฝ่าย คนคนนี้มีวิธีมากมายตอนนี้เขากำลังบาดเจ็บถ้าจะฆ่าอีกฝ่ายคงต้องสูญเสียกำลังมากและเสียเวลามากอีกด้วย เมื่อเห็นหลินหยุนไม่ไล่ตามมาเจียซินที่อยู่ในหลิงไถถ้าไม่ฆ่าเขาตอนนี้ต่อไปถ้าคิดจะฆ่าเขาต้องยากแน่นอนทัสโลหิตเจ้าเล่ห์เพทุบายที่สุด อีกทั้งยังมีวิธีที่ไม่ธรรมดาด้วย และสิ่งที่เชี่ยวชาญที่สุดคือการปกปิด ยังมีอีกอย่างหนึ่งแค่ทัสโลหิตเพิ่มขึ้น ผลการฝึกตนของเขาก็จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการยกระดับของเขาจึงเร็วมาก สรุปว่าถ้านายไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ครั้งหน้าอยากมีโอกาสแบบนี้อีกคงไม่ง่ายขนาดนั้น หลินหยุนพยักหน้าแล้วพูดว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันมีเรื่องสำคัญยิ่งกว่าที่ต้องทำแค่ทัสโลหิตธรรมดาธรรมดาไม่มีทางทำอะไรได้หรอก เจียซินพูดว่างั้นคุณจะหาหลงอ้าวยังไง ในสำนักนั้นของคุณแม้จะมีร่องรอยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่พอให้เป็นเบาะแสหรอกนะ หลินหยุนขมวดคิ้วถอนหายใจเบาๆเย็นสถานไปทั้งใจ ช่อง Tam Jai To Day บทที่1422ตามหาร่องรอย หลินหยุนไม่ได้ตอบเจียซิน เขาหอบไปหน้าพระราชวัง เมื่อสัมผัสถึงลมปราณอันคุ้นเคยที่ปลดปล่อยออกมาจากพระราชวัง ทำให้จิตใจที่วุ่นวายของเขาสงบลงเล็กน้อยและใจเย็นลงด้วย หลังจากยื่นมือออกไปสัมผัสพระราชวังเบาๆหลินหยุนเหาะกลับมายังทะเลสาบเยยา ส่วนยอดฝีมือบูและคนธรรมดาที่อยู่ด้านล่าง เมื่อเห็นหลินหยุนออกมาต่างพากันดีใจยกใหญ่ คนจำนวนไม่น้อยพากันใช้มือถือและกล้องวิดีโอบันทึกภาพเอาไว้และอัปโหลดลงบนอินเทอร์เน็ต ทันใดนั้นข่าวที่บรรพบุรุษโลหิตพ่ายแพ้และหนีไปหลินชางฉองกลับมาแพร่กระจายไปทั่วทุกมุม ใช่แล้ว หลินชางฉอง หลังจากที่คนส่วนใหญ่ดูวิดีโอต่างแน่ใจว่าคนที่เอาชนะบรรพบุรุษโลหิตได้คือหลินชางฉอง เพราะคนทั่วไปไม่ใช่นักบู นักบูมีตรรกะความคิดของนักบูพวกเขาตัดสินจากด้านผลการฝึกตนเวลาแต่คนทั่วไปไม่ใช่อย่างนั้น หลินหยุนหลินชางฉอง ในใจของชาวจีนมีเพียงหนึ่งเดียวแข็งแกร่งไร้เทียมทานเป็นเทพที่ช่วยให้รอดพ้นจากความอันตราย หมัดสยบคนเลวเท้าเหยียบวิมานใช้พละกำลังของตัวเองทำลายเจ้าพ่อโลกอย่างอเมริกา เขาเป็นความภาคภูมิใจของชาวจีน ดังนั้นในวิดีโอคนที่เอาชนะบรรพบุรุษโลหิตที่ไร้กาจ ต้องเป็นหลินหยุน การปรากฏตัวของหลินหยุนเกิดความสั่นสะเทือนไปทั่วและเหมือนเป็นยาใจอันแข็งแกร่งให้ทุกคน กลับมาทะเลสาบเยหยาโม่เฉินยังอยู่เขายังไม่ไปไหน เมื่อเห็นหลินหยุนกลับมาโม่เฉินรีบยื่นมือถือให้หลินหยุนแล้วพูดว่าท่านหงโทรมา เขาเห็นนายปรากฏตัวเขาโทรหานายไม่ติดเลยโทรหาฉัน หลินหยุนพยักหน้ายื่นมือไปรับโทรศัพท์มาได้ยินเสียงท่านหงที่ไม่ได้เจอกันนาน ตอนนี้ขนาดเสียงของท่านหงยังสั่นเครือ สั่นเพราะความตื่นเต้นเพราะตอนนี้หลินหยุนกลายเป็นคนที่ช่วยชีวิตพวกเขาไปแล้ว กลืนน้ำลายลงคอท่านหงพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าหลินหยุน นายกลับมาแล้วจริงๆเหรอ หลินหยุนพูดว่าท่านหงฉันกลับมาแล้วจริงๆฉันพอรู้เรื่องคร่าวๆแล้ว สิ่งที่ฉันอยากถามตอนนี้คือหลงอ้าวอยู่ที่ไหน ฉันเชื่อว่าคุณน่าจะมีเบาะแสบ้างใช่ไหม รัฐบาลก็ยังมีความสามารถอย่างน้อยถ้าอยากตามหาใครสักคนในตอนนี้โอกาสที่จะหาไม่เจอมีน้อยมากเพราะนี่คือยุคของเทคโนโลยี ถึงหลงอ้าวมีผลการฝึกตนแข็งแกร่งแต่ไม่ได้อยู่ในยุคนี้ไม่น่าจะรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีบางอย่างในสมัยนี้โดยเฉพาะเทคโนโลยีระดับสูง ท่านหงพูดว่าหลินหยุน เรื่องที่หลงอ้าวโจมตีทะเลสาบเยหยาเราจนปัญญาจริงๆนายน่าจะเข้าใจ เรามีเบาะแสที่หลงอ้าวออกไปจากทะเลสาบเยหยาจริงๆเมื่อได้ยินคำพูดของท่านหงหลินหยุนพูดอย่างร้อนใจอยู่ไหน ท่านหงพูดอย่างจริงจังว่าตงไห่หลังนี้ออกไปจากทะเลสาบเย่หว่าดาวเทียมความละเอียดสูงของเราสะกดรอยตามเขาตลอดเวลาเห็นว่าเขาไปทางตงไห่ แต่หลังจากเขาถึงตงไห่ดาวเทียมของเราก็ถูกพลังรบกวนจนถูกปิดกั้นสัญญาณ ดังนั้นตอนนี้เราจึงไม่รู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเขา นายต้องไปหาเอง แต่ที่แน่ใจได้คือเขายังไม่น่าจะออกจากบริเวณตงไห่อย่างน้อยน่าจะอยู่ขอบเขตกลางอากาศหมื่นลี้ เพราะการที่ดาวเทียมถูกรบกวนเกี่ยวข้องกับพระราชวังนั่น เมื่อหลินหยุนได้ยินจึงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถามว่าท่านหงมีข่าวเกี่ยวกับคนในครอบครัวฉันไหม ท่านหงพูดว่าไม่มีตอนที่หลงอ้าวออกไปจากทะเลสาบเวหว่าเราไม่เห็นร่องรอยคนของตระกูลหลินสักคนหลังจากหลงอ้าวออกไปคุณโม่เฉินไปที่ทะเลสาบเยหยาก็ไม่พบอะไรเลย คุณโม่เฉินบอกว่าการที่หลงอ้าวโจมตีทะเลสาบเยหยา ข้อแรกคือต้องการแก้แค้นศัตรูของหนานไหข้อ2คือต้องการนายท่านของตระกูลนาย และศิษย์ผู้ถ่ายทอดวิชาบูของนายทั้งสองคน เราพิจารณาว่าคนในครอบครัวของนายน่าจะยังมีชีวิตอยู่แค่ปีศาจนั่นไม่ได้การถ่ายทอดวิชาบู ก็ไม่น่าจะลงมือฆ่า พูดถึงเรื่องนี้ฉันต้องขอโทษนายด้วย เพราะถ้าตอนนั้นฉันไม่บอกให้นายท่านของตระกูลนายพาคนไปล้อมโจมตีปีศาจนั่นคงไม่ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ หลินหยุนพูดด้วยเสียงเย็นชาไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกนี้ก่อนฉันจะไปตรงไห่ พูดพลางหลินหยุนวางสายคืนมือถือให้โม่เฉินเหาะขึ้นไปกลางอากาศอย่างไม่รีรอมุ่งหน้าไปยังตงไห่อีกครั้ง บนทะเลตงไห่อันกว้างใหญ่ร่างของหลินหยุนเหมือนสายฟ้าดวงจิตโผล่ออกมาค้นหาอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ดวงจิตของเขาค้นหาลึกลงไปในน้ำประมาณ1,000 เมตรได้อย่างไม่เป็นปัญหา ถึงบริเวณทะเลตงไห่จะใหญ่มากแต่ความเร็วของหลินหยุนก็ไวมากเช่นกัน ระยะเวลาไม่นานก็ค้นหาได้2รอบแล้ว แม้แต่บริเวณที่นอกเหนือจากการปกคลุมของลมปราณพระราชวังเขาก็ค้นหาเป็นวงกว้างเช่นกันแต่ก็ไม่เจออะไรเลย นี่ทำให้หลินหยุนกลุ้มใจขึ้นมาอีกครั้ง ขณะนั้นเจียซินที่อยู่ในหลิงไถพูดว่าก่อนหน้านี้ตอนคุณสู้กับบรรพบุรุษโลหิตที่นี่หลงอ้าวคงจะรู้แล้วว่านายอยู่ที่นี่ และน่าจะรู้ความแข็งแกร่งของคุณ แต่เขาคงไม่รู้ว่าคุณคือเจ้าของทะเลสาบเยยา นี่คือการชิงลงมือก่อน แต่คุณค้นหาอย่างใหญ่โตขนาดนี้ความเคลื่อนไหวไม่ใช่น้อยๆถึงเขาไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของคุณแต่คงไม่กล้าออกมาง่ายหรอก ฉันว่าคุณต้องลงไปหาในน้ำจะดีกว่า และไม่ต้องเผยลมปราณชัดเจนขนาดนี้ด้วย หลินหยุนพยักหน้าและพูดกับเจียซินในใจว่าแต่เมื่อลงไปใต้น้ำดวงจิตของฉันจะเจออุปสรรคบริเวณที่ค้นหาจะลดลง เธอต้องใช้พลังจิตญาณช่วยฉันค้นหา เจียซินพูดว่าได้ฉันจะพยายามเต็มที่ หลินหยุนไม่พูดอะไรมากลงไปในน้ำทันที น้ำในทะเลตงไห่ลึกมากพื้นที่ส่วนใหญ่ลึกเกินกว่า10,000 เมตรบางที่ลึกเป็น 2-3 หมื่นเมตร ตอนนี้หลินหยุนอยู่ในน้ำพลังของดวงจิตลดลงบริเวณที่สามารถค้นหาได้มีประมาณ100 เมตรเท่านั้นและสูญเสียพลังรวดเร็วขึ้นด้วย อีกทั้งเขายังบาดเจ็บสาหัสดังนั้นจะค้นหาใต้น้ำจึงลำบากเป็นอย่างมากแต่เขาก็ไม่ได้ไร้จุดมุ่งหมาย หลงอ้าวเป็นอสุรกายร้ายที่ออกมาจากหนานไห่แต่ตอนนี้กลับเข้ามาในตงไห่ นี่แสดงว่าไอ้หมอนี่ยังไม่ถอดใจกับพระราชวังกลางอากาศเพราะพระราชวังนี้ ลอยขึ้นมาจากใต้ทะเลตงไห่ หลงอ้าวเข้ามาที่นี่แน่นอนว่าต้องมาหาอะไรจากทะเลตงไห่แน่นอน หลินหยุนอยู่ในน้ำปลดปล่อยดวงจิตออกมาอย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาความเคลื่อนไหวคร่าวๆส่วนเจียซินก็ใช้พลังจิตญาณเช่นกัน แน่นอนว่าพลังจิตญาณแข็งแกร่งกว่าพลังดวงจิตมากทั้งสองสิ่งไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกัน พลังจิตญาณของเจียซินปกคลุมไปทั่วบริเวณ1,000 เมตรทันที ไม่นานเจียซินก็พบอะไรบางอย่างที่นี่ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ